ช่วงหลายเดือนมานี้นะ มันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่รบกวนจิตใจผู้คนเป็นอันมาก สิ่งนั้นคือความกลัว ไม่ว่าจะเป็นกลัวโรคโควิด ว่าจะติดมาถึงตัว หรือว่าติดพ่อติดแม่ติดลูก กลัวเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่อาจจะถดถอยย่ำแย่ลง หรือพอนึกถึงว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนวันพรุ่งนี้ ก็เกิดกลัว กลัวเข็มกลัว อาการข้างเคียง หรือว่าอะไรต่ออะไรสารพัด ความกลัวหลายอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หมายถึงกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ความกลัวประเภทนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อมีความคิด คิดถึงโรคโควิด แล้วก็ปรุงแต่งไปในทางลบว่ามันจะติดมาถึงเราหรือคนในครอบครัว หรือว่าคิดถึงผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน มันเป็นเรื่องอนาคตยังไม่เกิด แต่พอคิดเมื่อไหร่ก็กลัวเมื่อนั้น อันนี้เราไม่ได้กลัวโควิดนะ มันกลัวความคิดเกี่ยวกับโควิด มันไม่ได้กลัววัคซีน แต่ว่ากลัวความคิดเกี่ยวกับวัคซีน ไม่ต่างจากคนที่อยู่คนเดียวในบ้านกลางดึก หรือว่าอยู่คนเดียวในห้องในกุฏิในวัดหรือในสำนักปฏิบัติ แล้วเกิดกลัวผีขึ้นมา ผียังไม่ปรากฏมาหลอกต่อหน้าต่อตาเลย แต่กลัวซะละ กลัวเมื่อคิดถึงผี แล้วถ้าไม่คิดก็ไม่กลัว ดังนั้นทันทีที่รู้ทันความคิดเนี่ยว่ามันปรุงแต่งไปไกลนะ ปรุงแต่งเกี่ยวกับอนาคตหรือว่าปรุงแต่งเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกกุฏิ พอรู้ทันความคิดความคิดดับ ความกลัวก็ดับไปด้วย ให้ลองสังเกตดูนะ คิดเมื่อไหร่ก็กลัวเมื่อนั้น แต่พอหยุดคิดมันก็หายกลัว แต่ที่จริงก็ไม่ต้องหยุดคิดหรือห้ามคิดหรอกนะเพียงแค่รู้ทันความคิดเนี่ย ไอ้ความกลัวโน่นนี่หลายเรื่องหลายราวโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคตหรือสิ่งที่ปรุงแต่งเกี่ยวกับปัจจุบัน มันก็จะดับไป พอรู้ทันความคิดความคิดดับ ความกลัวก็ดับ
แต่ทำนี้ได้ก็ต้องมีพื้นฐานการปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องใส่การเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสติปัฏฐาน
ทำให้รู้ทันความคิดหรือเห็นความกลัวได้ แต่แล้วก็ตามก็มีความกลัวอีกอย่างนึงคือความกลัวสิ่งที่เกิดต่อหน้า อันนี้มันไม่ใช่อนาคตนะ แต่มันสิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเลย แล้วมาเจอความกลัวแบบนี้จะทำอย่างไร อย่างเช่นคนที่อยู่คนเดียวในป่าช้า หรือว่าอยู่ท่ามกลางความมืด สมัยที่พระเจ้าเนี่ยยังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้เนี่ย พระองค์ก็ไปบำเพ็ญเพียรในป่าป่าทึบด้วย แล้วก็พอมีเสียงใบไม้หักหรือว่าเสียงสัตว์ป่าเนี่ยพระองค์กลัวนะกลัวจนขนลุกเลย พระองค์ทำยังไงนะกับความกลัวนี้ แทนที่จะหนีนะพระองค์ก็เผชิญหน้ากับมัน พระองค์ตรัสว่าเนี่ยกลัวในอิริยาบถใดก็ให้อยู่ในอิริยาบถนั้น เมื่อยืนเกิดความกลัวขึ้นมาก็ ยืนนะไม่หลบไม่หนี หากนั่งแล้วเกิดความกลัวก็นั่งจนกว่าความกลัวจะหาย อันนี้เป็นวิธีเอาชนะความกลัวของพระพุทธเจ้านะสมัยที่พระองค์ยังทำความเพียรอยู่ ทำไมความกลัวหายนะ ส่วนนึงก็เป็นเพราะว่าคุ้นเคยกับมัน หรือคุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับอิริยาบถ คนเราเวลากลัวที่ใดก็ตามเนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงที่นั้นนะบ่อยๆเผชิญหน้ากับมันบ่อยๆ ความกลัวก็จางคลายไปเอง เหมือนมาอยู่วัดคนเดียวในห้อง ทีแรกก็กลัวนะหรือว่ากลางค่ำคืน แต่ว่าพออยู่ไปนานๆมันก็หายกลัว สมัยก่อนอาตมาเนี่ยพักอยู่ตรงบนเขาเนี่ยสมัยนั้นหอไตรอยู่บนนั้น บางวันทำวัดแล้วก็สนทนาธรรมกันต่อจนค่ำ กับหอไตรเดินขึ้นเขานะจากศาลาไก่ กลัวมากเลย ทั้งที่เพียงแค่ทุ่ม แต่ตอนหลังเนี่ยพอเดินขึ้นไปบ่อยๆในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมันก็ค่อยหายกลัว เพราะอะไรเพราะมันคุ้น ความคุ้นเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร แต่การกลัวเพราะปรุงแต่งว่าเดี๋ยวมันจะมีโน่นมีนี่มีผีมีสางมีสัตว์ร้ายแต่ว่าพอขึ้นลงบ่อยๆในยามค่ำคืนมันไม่มีอะไร ความคุ้นเคยความรู้จักก็ทำให้หายกลัว นี่เรียกว่ากลัวอะไรเนี่ยก็ให้ไปเจอสิ่งนั้นกลัวที่ไหนก็อยู่ที่นั้นอยู่บ่อยๆมันก็หายกลัว เพราะความคุ้นเคย คุ้นเคยสถานที่ คุ้นเคยเส้นทางคุ้นเคยอิริยาบถ แล้วก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัว อีกวิธีนึงก็คือการมาดูมาสังเกตความกลัว ไอ้ความกลัวเนี่ยกดข่มผลักไสมันเนี่ยมันไม่หายนะ แล้วก็จะใช้เหตุผลมาหว่านล้อม บ่อยครั้งก็ไม่ช่วย หมอวิธานฐานวุฒิเป็นหมอผ่าตัดเล็กเล่าว่าเนี่ยเวลาผ่าตัดเล็กคนไข้หลายคนนี่จะกลัวมากเลย ถามว่ากลัวอะไรกลัวเจ็บ หมอบอกไม่ต้องกลัวเจ็บเดี๋ยวฉีดยาชา ก็กลัวกลัวเข็มอีกนะกลัวเข็มฉีดยาชา บางคนฉีดยาชาแล้วยังกลัวอีกนะ กลัวมีด หมอก็พยายามอธิบายว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าฉีดยาชาแล้วไม่เจ็บไม่ปวด หว่านล้อมให้เหตุผลยังไงคนไข้ก็ยังกลัว ตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนวิธีนะแทนที่จะบอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัวหรือว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัว ก็ลองให้คนไข้เนี่ยลองสังเกตดูความกลัวของตัว ก่อนจะผ่าเนี่ยนะกลัวใช่ไหม ทีแรกก็สังเกตดูกายก่อนนะ ร่างกายเป็นยังไงตอนที่มันกลัวเนี่ย หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่สั้น มือไม้เกร็ง ลองสังเกตดูนะ อันนี้เราดูกาย เสร็จแล้วก็มาขยับมาดูใจนะดูความกลัว ถ้าเปรียบความกลัวมันกับพายุนะก็ให้ดูมันก็ว่าอยู่กลางพายุเลย พอนำนะนำจิตของผู้ป่วยหรือแนะนำผู้ป่วยแบบนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าความกลัวมันทุเลาลงนะ พอได้ให้มาดูความกลัวดูกายแล้วก็ดูใจเนี่ย ความกลัวมันลดลงนะ อันนี้เรียกว่าดูความกลัวนะ หรือว่ารู้ทันความกลัวเห็นความกลัว อะไรที่ทำให้รู้ทันหรือเห็นความกลัวได้ ก็คือสตินะ เมื่อสติไปรับรู้ดูความกลัวความกลัวมันก็เลือนหายไป แต่ที่จริงหลายคนนี่
ทำนี้ได้ก็ต้องมีพื้นฐานการปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสติปัฏฐาน
ทำให้รู้ทันหรือเห็นความกลัวได้ ให้เวลาเจอความกลัวเนี่ยนะ เราก็มีวิธีการรับมือความกลัวได้สองสามวิธีใหญ่ๆนะก็คือว่า กลัวอะไรนะก็ให้ไปรู้จักไปสัมผัสกับสิ่งนั้นบ่อยๆเผชิญหน้ากับมันบ่อยๆ มันก็ค่อยหายกลัว ความคุ้นเคยความรู้จักก็ทำให้หายกลัว หรือว่าให้มาดูความกลัว
การเจริญสติปัฏฐาน
ทำให้รู้ทันหรือเห็นความกลัวได้ รวมทั้งรู้ว่ากลัวอะไรกลัวเพราะอะไร รวมทั้งเข้าใจสิ่งที่ตัวเองกลัวเนี่ย มันก็ช่วยให้ความกลัวบรรเทาได้ ในการเข้าใจสิ่งที่กลัวนี่ก็มีประโยชน์สำคัญนะ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะ ชื่อมารีคูรีอันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากเธอบอกว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัว มีแต่สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ หมายความว่าถ้าเข้าใจแล้วก็หายกลัว อันนี้มันก็ตรงกับคำสอนพุทธศาสนานะว่าเรากลัวเพราะอวิชชากลัวเพราะไม่รู้ หรือไม่รู้จัก คนกลัวความมืดเพราะไม่รู้จักความมืด คนกลัวตุ๊กแกเพราะไม่รู้จักตุ๊กแก แต่ว่าพอรู้จักความมืดรู้จักตุ๊กแกมันก็ความกลัวก็หาย ความคุ้นเคยความรู้จักก็ทำให้หายกลัว ถ้าเข้าใจแล้วก็หายกลัว ให้ความเข้าใจเนี่ยในสิ่งที่กลัวเนี่ยมันสามารถจะช่วยปลดเปลื้องความกลัวไปจากใจได้ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ แกหันมาสนใจการทำสมาธิ แล้วแกก็ทำได้ดีนะจนกระทั่งจิตสงบ แต่มีวันหนึ่งเนี่ยพอจิตเนี่ยสงบ พอจิตนิ่งนะมันเกิดนิมิต นิมิตที่ปรากฏในใจเนี่ยมันเป็นภาพมือ เขาเห็นมือนั้นเขาตกใจเลยเพราะมันคล้ายกับมือของพ่อ เขาตกใจแล้วเขากลัวขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะมือเนี่ยเป็นมือที่เคยตบเขาตอนที่เขาเป็นเด็ก พ่อนี่เวลาเมาเหล้าเนี่ยตีเมียตบลูก ตัวเขาเนี่ยก็โดนตบอยู่เป็นประจำ จนกลัวพ่อ แล้วก็กลัวมือเนี่ย พอเจอมือนี้ในนิมิตเนี่ยนะ นั่งสมาธิต่อไม่ไหวเพราะมันกลัวมาก แล้วเป็นอย่างนี้อยู่แทบทุกครั้งเลย ไอ้ความกลัวมือที่เคยตบตัวเองเนี่ยนะมันทำให้แกไม่กล้านั่งสมาธิเลย เพราะว่าความเจ็บปวดนะในสมัยเด็กๆเนี่ยมันมันฟื้นกลับมา มันทรมานจิตใจมาก แล้วมันไม่ใช่แค่ความกลัวมันความโกรธด้วย แต่แล้วมีวันหนึ่งเขาตัดสินใจว่าเขาจะเผชิญกับมันแล้ว เขาจะไม่หนีแล้ว ไอ้นิมิตนี้เนี่ย พอจิตเป็นสมาธิก็ นิมิตนี้มันก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะเป็นมือ แต่ว่าคราวนี้เขาไม่ไม่ถอยไม่หนีแล้วเขาก็ดูนะมือเนี่ย กลัวก็กลัวนะ แต่ว่าพอดูไปสักพัก เอ๊ะมันไม่ใช่มือที่กำลังจะมาตบนะ มันเป็นมือที่กำลังขอ ก็เกิดความสงสัยว่าขออะไรนะพ่อขออะไร แล้วเมื่อเขาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็กเนี่ย เขาก็พบว่าสิ่งที่พ่อขอเนี่ยนะจากมือที่ปรากฏเป็นนิมิตเนี่ย มันคือขอความรัก พ่อเนี่ยเป็นพนักงานผู้น้อยในบริษัทแล้วก็ถูกข่มเหงเหยียดหยาม แกอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่ไม่ค่อยดีเช่นเมาเหล้าเนี่ย ก็ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ที่เคารพของคนในบริษัทเลยก็ทำให้เครียดนะ กลับมาเนี่ยก็ระบายความเครียดใส่ลูก ตบเมียตบลูก แต่ในใจนึงเนี่ยก็ปรารถนาความรัก เพราะว่าอยู่ที่ทำงานนี่ไม่มีใครรักเลย มาบ้านนี่ก็หวังว่าจะได้เป็นที่รักของเมียของลูก แต่ปรากฏว่าไม่ได้ความรักเพราะว่าทนเครียดไม่ไหว ระบายความเครียดใส่เมียใส่ลูกอยู่เป็นประจำ แต่ในส่วนลึกก็ต้องการความรัก พอผู้ชายคนนี้แกพิจารณามาถึงตรงนี้นี่ แกเข้าใจพ่อเลยนะ แล้วเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่น่าเกลียดน่ากลัวแต่เป็นคนที่น่าสงสาร พอเข้าใจหรือเห็นตรงนี้นะ มันหายเกลียดเลยมันหายกลัวเลย มันมีแต่ความรักมันมีแต่ความเมตตา ไอ้ความกลัวที่ฝังลึกมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีที่มันหายไปเลยนะ รวมทั้งความเกลียดความโกรธด้วย ความเข้าใจในสิ่งที่กลัวเนี่ย มันช่วยทำให้ความกลัวเนี่ยเลือนหายไปได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ความกลัวอย่างเดียวนะความโกรธความเกลียดด้วย นอกจากการรู้ทันความโกรธความเกลียดความกลัวแล้ว การเข้าใจในสิ่งที่เกลียดในคนที่กลัวเนี่ยมันก็ช่วยทำให้อารมณ์พวกนี้หายไปได้ ความกลัวก็ดีความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดีเนี่ย ไม่ว่ามีกับใครเนี่ย มันคลี่คลายไปได้เมื่อเกิดความเข้าใจ เข้าใจผู้ที่เป็นพ่อหรือเข้าใจผู้ที่เป็นแม่ เรื่องความเข้าใจเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ช่วยได้เยอะทีเดียว เพราะว่า อารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอวิชชานะ พอเกิดความเข้าใจ หรือเกิดปัญญาขึ้นมา มันก็หายโกรธหายกลัวหายเกลียด อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยบรรเทาจิตใจให้ก้าวข้ามนะความกลัวหรือความโกรธได้ นอกเหนือจากการมีสติรู้ทันในอารมณ์เหล่านั้น
ซึ่งก็ต้องใส่การเจริญสติปัฏฐาน
หรือแทนที่จะหนีนะก็เผชิญหน้ากับมัน เผชิญหน้ากับมันบ่อยๆคุ้นเคยกับมัน ความกลัวก็จางคลายไปเอง
เวลามีความกลัวก็ดี
ความกลัว
ความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับว่า เราจะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร ถ้าว่าเราพยายามกดข่มความโกรธ
ความกลัว
ไม่ให้เกิดขึ้นเลย หรือว่าไปในที่ที่มันสงบราบเรียบจนกระทั่งไม่มี
ความกลัว
ความโกรธเลย แต่เรากลับไม่รู้ทันไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับความโกรธ
ความกลัว
อันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเราอยู่ในที่ใดก็ตามแม้จะมีสิ่งกระทบมาก มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น มีความไม่พอใจเกิดขึ้น มี
ความกลัว
เกิดขึ้น แต่แทนที่เราจะปล่อยให้มันครอบงำจิตใจหรือทำตามหน้าของมัน เรากลับมีสติเห็นมัน หรือว่า อาจจะพลาดท่าเสียทีในบางครั้งเผลอทำตามหน้าของมัน แต่ว่า เผลอไปสักพักอ้าวก็กลับมารู้ตัวเห็นมัน แม้จะเผลอ
กลัว
ไปแล้วพักใหญ่ แต่ว่าก็มารู้ทันมาเห็นมันทีหลัง อันนี้ก็ยังดี มันการทำให้ มีสติรู้ทันได้มากขึ้นและถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะรู้ทันได้ไวขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ นะเวลามี
ความกลัว
ความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่ อย่างอื่นเนี่ยบางทีเอาไม่อยู่นะ เช่นการพยายามใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้เนี่ย บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะ เช่นบอกว่าโกรธไม่ดีนะโกรธไม่ดีนะแต่มันก็ยังโกรธอยู่
ความกลัว
ไม่ดีนะ เศร้าไม่ดีนะ ให้ความสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดานะ พยายามใช้เหตุใช้ผลกับใจของตัวเองแต่มันก็ยังเศร้ามันก็ยังเสียใจแต่มันก็ยัง
กลัว
ใช้เหตุใช้ผลกับมันหรือแม้กระทั่งจะเอาถูกเอาผิดกับมัน บางทีก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่าการปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเนี่ยเห็นมันรู้ทันมันนี่ เอาอยู่เลยนะ สตินี่มันไม่ใช่เรื่องการใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่เป็นเรื่องการใช้ความคิด แต่มันเป็นเรื่องการที่เห็นมัน พอเห็นเนี่ยความรู้สึกตัวเกิดขึ้น พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นความหลงที่เป็นเชื้อของ
ความกลัว
ความเศร้าความโกรธมันก็หายไป ใช้เหตุใช้ผลกับอารมณ์พวกนี้มันก็ดีอยู่แต่มันไม่ค่อยมีพลังในการที่จะรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่พอปฏิบัติสติปัฏฐาน พอมีสติเห็นมันเนี่ย มันก็ล่าถอยไป ไม่ต้องใช้ความคิดใดๆแค่เห็นเฉยๆไม่ต้องตัดสินว่าถูกหรือผิด เพียงแค่เห็นมันเท่านั้นแหละมันก็ละลายหายไปเพราะว่าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมา และนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะจากการที่เราได้เจอ
ความกลัว
ความโศกความเศร้าความโกรธอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆไม่ว่าในระหว่างการปฏิบัติ หรือในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเจอมันในระหว่างการปฏิบัติมันก็จะทำให้เราตั้งหลักได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเจอมันในชีวิตประจำวันก็จะเผลอทำตามหน้าของมัน ก็พลาดท่าเสียทีแล้วเป็นการสะสมอนุสัยให้มากขึ้นทำให้กลายเป็นคน
กลัว
ง่าย แต่ถ้าเกิดเราเห็นมันบ่อยๆเห็นมันบ่อยๆในระหว่างปฏิบัติเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เรามีสติไวขึ้น และทำให้มันเข้ามาครอบงำบงการจิตใจเราได้น้อยลง พอเรารู้ทันมัน มันก็จะค่อยล่าถอยไป และความสงบก็จะเกิดขึ้น เรียกว่าสงบเพราะรู้ทันนะ ดีกว่าสงบเพราะไม่รู้ทันหรือสงบเพราะกดข่ม เวลามี
ความกลัว
ความกลัวก็ดีความเศร้าก็ดี อารมณ์อกุศลอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สติเท่านั้นแหละเป็นตัวสำคัญที่จะเอาอยู่